น้ำเพชรน่าเกลียดจริงๆ ครั้งนี้นะคะ เราพกของกินไปด้วย อย่าตอนหนามเพชรเพราะว่าเจ็บจริงๆ แล้ว ครั้งนี้ไม่เป็นไร เรามีของกิน ไปแล้ว คิดว่าอย่าเวอร์ไป แต่ในมุมนี้เราเสียเลือดเยอะที่สุด อันตรายจริงๆนะ รีบกินของเพิ่มเลือดก่อน ไม่อยากเอาใหม่อีกครั้งแล้วอะ ไม่เคยคิดนะ เราตอนหนำเพชรเยอะขนาดนี้ อันตรายจริงๆนะ แต่เราก็ผ่านเทคนิคอย่างดีของเราด้วย เกมต่อจะเป็นแบบเกมที่มีสปริง อ้าว เราจะตายแบบนี้เหรอ อะไรนะ เราก็เดินเป็นแบบช้าอยู่อ่ะ โชคดีนะ ที่หนามเพชรไม่ได้ยาวมาก เดินช้าๆหน่อย ยาขยาว ยาขยาว